ค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก่อนอื่นคุณนกก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกและเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีบางท่านนะคะ ก็ ให้คำแนะนำมามามาบอกว่าคุณนกอะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างนะเดินทางมาถูกแล้ว เพราะว่า ส่วนมากเนาะพวกเราชาวไทยก็จะชอบชอบชอบช้างเนาะ แล้วก็คุณนกก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ ก็ หลายๆคลิปนะคะ ก็หลายๆช่องเลยนะคะ แล้วก็ มาวันนี้นะคะ คุณนกก็ จะทำตามที่ หลายๆท่านแนะนำมานะคะ ให้คุณนกทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ คุณนกก็คลิปนี้นะคะ คุณนกก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปพบกับ ช้างคลิปช้างน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากช้าง น้องพายดาวมงคลนะคะ ตัวนี้ ช้างน้องดาว ดาว พายมงคลนะคะ ก็ ค่ะ ช้างน้องดาวดาวพายมงคลเนาะเออพายดาวมงคลโอ้เป็นช้างที่ ตอนนี้กำลังพูดว่า ฮิตติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าพูดถึงช้างพายดาวมงคลนี่ บอกเลยว่า ทุกๆท่านจะต้องรู้จักนะคะ ก็ คุณนกก็จะพาไปเลยนะคะ ไปดูคลิปน่ารักน่ารักนะคะ แต่จะเป็นคลิปอะไรนั้นเกี่ยวกับน้องเอ่อพายดาวมงคลนะคะ ติดตามคุณนกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกก็พาทุกท่านนะคะ มาดู คลิป น่ารักน่ารักนะคะของช้างพายดาวมงคลนะคะ ตอนนี้ พ่อควานนะคะ พ่อควานเลยนะคะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับ น้องดาวของเรานะคะ โอ้โห มีการสวัสดี <laughs> แม่แม่เฟซบุ๊กนะคะ โอเค น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่งแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ คุณนกก็ พาทุกท่านมาชมความน่ารักของ น้องดาวนะคะ ตอนนี้พ่อเลินก็กำลังฝึกสอนอยู่นะคะ ค่ะ พ่อเลินก็ทำหน้าที่ของพ่อควาน กำลังเนาะแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับน้องดาว วันนี้น้องดาวของเรา หล่อมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสอนให้ ยกขาซ้ายยกขาขวาอยู่นะคะ เป็นกะเป็นลีลาของการไหว้ครูนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันค่ะว่า หลังจากที่พ่อควาน ฝึกแล้วนะคะ ว่าเขาจะจำ บทการไหว้ลีลาการไหว้ครูของเขาได้หรือเปล่า ก็ฝึกยกขานะคะ ขาซ้ายขาขวานะคะ เป็นการไหว้ครูนะคะมา ชมลีลาการไหว้ครูของน้องดาวกันเลยค่ะ โอ้ ยกแข้งยกขา สุดยอดเลยน้องดาว ตอนนี้ก็ ฝึกไหว้ครูนะคะ ยกแข้งยกขานะคะลีลาของเขา นี่แหละคือ พายดาวมงคล ที่แม่แม่ เอฟ ซี ติดตามนะคะ คุณนกก็นำเสนอแล้วนะคะคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ตามที่หลายๆท่านได้แนะนำคุณนกมาให้คุณนกทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ คลิปคลิปนี้ก็เลยนำเสนอน้อง ดาว มงคลกันเลยค่ะ ตอนนี้ น้องดาวของเราก็ ไหว้ครูนะคะลีลานะคะ ส่วนแม่ควานก็บรรยายนะคะ
ไหนจะโอ้โหดูดูกำหมัดแล้ว กำหมัดแล้ว โอ้โหนักมวยโอ้โห
โอ้ ยกขาซ้าย ยกขาขวา สุดยอดเลยอ่ะ ตอนนี้ไหว้ครูนะคะตอนนี้ ไหว้ครู โอ้ คุณนกจะให้ดูคลิปนี้นานๆเลยนะคะ ดูลีลาการไหว้ครูของน้องดาว โอ้ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ การไหว้ครูของเขา เดี๋ยวคุณนกจะเปิดเสียงให้ฟังเลยนะคะ
เจ๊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 ไหว้ครูกับแหน่นี่แหน่นี่แหน่นี่แหน่โอ้โห โอ้ คู่ต่อสู้เห็นบั้นท้ายคู่ต่อสู้ต้องยอมแพ้แล้วค่ะดู
แม่ควานบรรยายนะคะทุกท่านได้ยินเลยใช่ไหมคะ
อ่าไหว้ทิศที่สองนะคะไหว้ทิศที่สอง
เอ่อ อันนี้ทิศที่สองนะคะ
จะเป็นทิศที่สองไหว้แล้วนะทิศที่สองเอ๊ะเออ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 
ค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้น้องดาวของเราจะหล่อ มากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ จะเห็นว่าน้องดาวนี่เป็นช้างแสนรู้นะคะ คือพ่อควานของเขา ก็ ฝึกอบรมเขานะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ทำเองนะคะ เขาจะฟังคำสั่ง ไม่น่าเชื่อนะคะว่าช้าง อายุห้าขวบนะคะ เขาจะ เชื่อฟังควานได้ขนาดนี้แล้วก็จะไม่มีการงอแงเลยนะคะ ก็ ช้างนี่ช้างห้าขวบนี่ก็เปรียบเปรียบเหมือนเด็กห้าขวบเนาะโอ้โหตอนนี้ ไหว้ครูอยู่นะคะอันนี้คงจะเป็นทิศที่สองนะคะ ช้างห้าขวบนี่ก็เปรียบเหมือนเด็กห้าขวบเนาะ ก็ ย่อมจะมีการงอแงเนาะถ้าผู้ปกครองสั่งให้ทำนู่นทำนี่แต่น้องดาวนี่คุณนกสังเกตดูพฤติกรรมของเขาเขาจะไม่มีอาการขัดขืนเลยนะคะ เขาจะเชื่อฟังพ่อควานของเขามากๆตอนนี้ไหว้ ไหว้อยู่ <laughs> ไหว้ไหว้ลีลาการไหว้ครูนะคะ อันนี้คงจะเป็นทิศทิศที่สองอ่า เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ คุณนกสังเกตดูนะคะว่าเขาจะเป็นช้างที่เชื่อฟังนะคะเชื่อฟังพ่อควานมากๆ เป็นช้างที่น่ารักนะคะทุกๆท่านที่ติดตามคลิปคลิปช้างนะคะหลายๆคลิปนะคะ ต่างจะต้องยอมรับนะคะว่าน้องดาวนี่โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเป็นช้างที่ เชื่อฟังคำสั่งควานมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ชมชมความน่ารักนะคะคุณนกจะให้ดูคลิปนี้ยาวๆเลยนะคะ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า เป็นช้างที่ฝึกง่ายนะคะน่ารักนะคะ จะฟังตอนนี้ใส่ก้นนะคะ น้องดาวของเราใส่ก้นอยู่ อะไรเนี่ย เห็นแล้วหมั่นไส้จังเลยอ่ะคุณนกเห็นแล้วคุณนก หมั่นไส้หมั่นเขี้ยวเนาะก็เหมือนเราหมั่นเขี้ยวเด็กๆเนาะอืมเอ็นดูเขาอะค่ะเพราะว่า เป็นช้างที่น่ารักมากมากเลยนะคะ อ๋อตอนนี้ก็ ยกขาขึ้นมาไหว้ครูนะคะ คุณนกคิดว่าเขาคงจะ ไหว้ครูจะ เสร็จแล้วนะคะ น่ารักจัง คุณคุณนกคิดว่าทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงจะชอบไปด้วยนะคะ ชอบความน่ารักของเอ่อ น้อง พาย ดาวมงคล สุดยอดเลยค่ะ
แบกน้ำหนักนะ
จะมีใครเป็นคู่ชกกับน้องดาวมั้งเนี่ย
ดาวจะแบกน้ำหนักนะ
ให้ฟังเสียงแม่ควานนะบรรยาย จะมีใครเนี่ยจะมีคู่คู่ชกกับน้องดาวหรือเปล่า คู่ชกจะกล้า แบกน้ำหนักน้องดาวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้องดาวนี่คงจะหาคู่ชก ค่ะ คุณนกก็ พาทุกท่านนะคะ มาชมคลิปของ น้อง พายดาวมงคลนะคะ ก็ได้ชมกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยเนาะคุณนกก็ ทำตามที่ หลายๆท่านแนะนำมานะคะว่า ชอบ ที่จะให้คุณนกทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเรื่องช้างนะคะ คุณนกก็ได้นำคลิปน่ารักน่ารักของ น้อง ดาวมงคลนะคะ มาให้ทุกทุกท่านได้ชมกันแล้วนะคะ คุณนกก็รู้สึกมีความสุขเนาะวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ตอนนี้ น้องน้องดาวก็โชว์ลีลาการไหว้ครูแล้วนะคะไหว้ครูสี่ทิศแล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าช้าง พายดาวมงคลนะคะ เป็นช้างที่ฉลาดนะคะ สมองของเขาจะเร็วมากนะคะ เขาจะทำตามที่ พ่อควานฝึกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะสั่งให้เขา เต้นนะคะ ให้เขาไหว้ครู ก็ทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะลีลาการไหว้ครูของเขาน่ารักนะคะ เขาจะโอ้โห เป็นช้างที่คุณนกต้องยอมรับเลยว่า เป็นช้างที่ ฝึกง่ายนะคะ ความจำดีเลิศเลยนะคะ ช้างช้างเชือกนี้นะคะ เป็นช้างแสนรู้และช้างฉลาดมากนะคะ แล้วก็ เป็นช้างที่หน้าตาทุกทุกท่านสังเกตนะคะ หน้าตาของเขาจะหล่อนะคะ ตาเขาจะหวาน รูปลักษณะของเขาเนี่ยเป็นช้างที่มีสง่า มีสมีสง่านะคะ ก็ ต้อง คุณนกขอย้ำเลยนะคะ คุณนกก็พูดมา หลายๆคลิปนะคะ เกี่ยวกับช้างพายดาวมงคลนะคะ ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของช้างพายดาวมงคลนะคะ เป็นผู้ที่โชคดีนะคะ ที่ได้ช้าง อย่างพายดาวมงคลมาครอบครองนะคะ คุณนกนี่ก็เป็นปลื้มเนาะก็ เป็นบุคคลหนึ่งที่รักช้างนะคะ แล้วก็มีความสุขที่ ได้นำเสนอเกี่ยวกับคลิปช้างเนาะเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ ก็วันนี้ก็นำเสนอ คลิปน่ารักน่ารักเกี่ยวกับ ช้างพายดาวมงคลนะคะ ลีลาการเต้นรำนะคะ ก็ คุณแม่แม่ที่ดูอยู่เนาะก็โอ้โหคงจะ น้ำหนักของ น้องดาวมงคลนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะห้าขวบก็จริงเนี่ยเขาจะมีคู่ชกหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้พ่อควานก็ฝึกสอนแล้วเนาะลีลากัน ลีลาการไล่ลำวิชา คุณนกก็พูดไม่ค่อยถูก ลีลาการไหว้ครู ต้องขอโทษนะคะบางครั้งก็ การใช้ภาษาภาษาไทยบางครั้งก็จะลืม ลีลาการไหว้ครูของน้องดาวเนาะก็เป็นที่ประทับใจแล้วตอนนี้ทุกๆท่านสงสัยว่า แล้วน้องดาวเนี่ยเขาจะมีคู่ชกไหมอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิเออน้ำหนักน้ำหนักขนาดนี้เนาะน้องดาวนี่น้ำหนักนี่ก็คงจะหลายร้อยหลายร้อยโลเนาะอืมคุณนกก็ยังยังยังไม่ทราบน้ำหนักของน้องดาวนะว่าจะมี น้ำหนักเท่าไหร่แล้วจะมีคู่ชกหรือเปล่าอืมตอนนี้ทุกทุกท่านก็สงก็ต้องลุ้นกันละอืม พอควานก็ฝึกสอนกันเนาะอืมน้องเอ่อพายดาวมงคลเนาะฝึกสอนก็เห็นลีลาแล้วเออเขาก็น่ารักดีเนาะอืม คุณนกก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรพูดคุยมากมายเนาะก็พูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่อง ช้าง น้อง พายดาวมงคลเนาะอืมก็คุณนกก็ทำมาละมาหลายคลิปแล้วแล้วก็ แล้วรู้สึกว่าน้องพายดาวมงคลนี้ก็ เป็นที่รู้จัก ของ แฟนๆแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ คุณนกนี่จะติด Facebook เนาะต้องใช้คำว่า เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี นี่จะรู้จักแล้วก็ พอคุณนกทำคลิปของ น้อง น้องดาวเนาะน้องดาวมงคลนี่โอ้โหจะมีมีคนกดไลค์ กดติดตามแล้วก็ กดแชร์คุณนกมากมายเลยนะคะแล้วเข้ามาคอมเมนต์เนาะ มาคอมเมนต์ต่างๆนานาคุณนกได้อ่านคอมเมนต์แล้วคุณนกก็มีความสุขเนาะเป็นปลื้มเลยว่าเออโอเคเราเดินทางมาถูกทางแล้วล่ะที่เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างเนาะและช้างที่เป็นที่น่าสนใจของ แม่แม่ เอฟ ซี ก็คือช้างน้องพายดาวมงคลนะคะคุณนกก็เลยต้องนำคลิปน่ารักน่ารักนะคะเกี่ยวกับการไหว้ครูของน้องดาว มา พบมา โชว์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ พูดเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องช้างเนาะ คุณนกก็ พยายามหา สิ่งที่ ทุกทุกท่านที่ตามคุณนกอยู่ สิ่งไหนที่ทุกทุกท่านชอบนะคะคุณนกก็ จะจะนำมาเสนอเนาะอืม ก็ ทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ถูกใจสำหรับทุกท่านที่ตามคุณนกนะะตอนนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะคุณนกก็จะพาทุกท่านนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ติดตาม ช้าง น้องพายดาวมงคลอยู่นะคะ เราจะไปดูกันว่า คลิปต่อไปคุณนกจะนำเสนออะไรแล้วก็ น้องดาวมงคลหลังจากโชว์ลีลาการไหว้ครูแล้วนะคะแล้ว เขาจะได้คู่ชกของเขาหรือเปล่านะคะทุกท่านตามคุณนกนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะไปค้นหาว่า น้องพายดาวมงคลเขาได้คู่ชกเขาได้คู่เปรียบแล้วหรือยังว่าจะเขาจะชกกับใครนะคะ ก็ ก็ คุณนกก็ ต้องขอจบคลิปคลิปนี้นะคะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะก็อย่าลืมติดตามช่องน้องพายดาวมงคลด้วยนะคะ ชื่อช่องน้อง พายดาวมงคลนะคะไปติดตามได้นะคะไปดูคลิปความน่ารักน่ารักลีลาการไหว้ครูของน้องได้เต็มพิกัดเลยนะคะเพราะว่าที่คุณนกนำมานี่ก็ เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะคือ นำมาเสนอก็ ค่อนข้างที่จะยาวอยู่แต่ก็ไม่ไม่ไม่หมดทั้งคลิปนะคะจริงๆแล้วคลิปยาวมากกว่านี้นะคะถ้าท่านใดที่อยากจะชมลีลาความน่ารักของน้องเนาะน้องช้างพายดาวมงคลก็ไปติดตามช่องพายดาวมงคลได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกจนจบคลิปนะคะ คุณนกก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะนอกจากคำว่า กล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะแล้วก็ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ